เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูมหาเจดีย์นี่นะคะ สวยจังเลย เป็นเจดีย์ที่ตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขต ขอนแก่นนะคะ มีคนเข้ามาเที่ยวเยอะแยะเลยนะ อาจารย์ก็เพิ่งเห็นนะ สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นเจดีย์ที่เป็นลักษณะเหมือน ไอเนี้ยนะคะ เนี่ย เป็นเหมือนพุทธคยาเนาะ แล้วก็อันนี้มาจากเหมือนลาวนะ เหมือนจาก ชาวลาวนะคะ ที่มา ดูนี่ความสวยงามมากเลย เดี๋ยวอาจารย์จะพาทุกท่านเข้าไป ดูโดยรอบก่อนนะคะ ก่อนที่จะเดินทางกลับ เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต แล้วก็เพื่อความ เป็น อะไรนะ อุตส่าห์มาเห็นเนาะ ทำแบบนี้ก็ทำยากนะคะ ต้องอาศัยเงินค่อนข้างจำนวนมากทีเดียว โอ้ ถ้าทำแบบนี้ก็ดีนะคะ ทุกคนจะได้เข้ามาแล้วก็ มาดู อันนี้มาจากเชียงใหม่ มาจากทางภาคเหนือ ศิลปะทางภาคเหนือ แบบนี้ก็ดีมากเลย เหมือนลักษณะทำแล้วก็คนได้มา เดินเที่ยวเดินดูนะคะ อาจจะเป็นการปลูกต้นไม้ ข้างๆโดยรอบนี้ก็ ว่ากันไปนะคะ สวยมากเลย โอ้ย จะทำได้แบบนี้ไหมเนี่ย สวยจัง อาจารย์เข้าไป เดินรอบก่อนนะคะ โอ้ย ฉัตรข้างบนนี่สวยจังเลย พุทธสักการะบูชาวันทามิ ธรรมสักการะบูชาวันทามิ สังฆสักการะบูชาวันทามิ ข้าพเจ้าขอบูชามหาเจดีย์ ทุกๆพื้นที่ที่มารวมกันอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ไม่ว่าแต่อยู่ณ ประเทศลาว ประเทศอินเดีย ประเทศ ศรีลังกา ประเทศ ใดๆ หรือทางภาคใดๆก็ตาม ข้าพเจ้าขอสักการะบูชาวันทา ที่เป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเป็นเครื่องหมายแห่งความดีงาม ความงดงาม ตีถวายระฆังนะคะ ตีถวายระฆัง 9 ครั้ง ไม่รู้ว่าด้านในจะมีอะไรบ้าง ส นะคะ ทำได้สวยมากเลยค่ะ แล้วก็มี เขาเรียกว่ามีจั่วออกมาข้างนอกเนี่ย ไว้สำหรับให้เราเดินนะคะ เดินรอบมหาปราสาทนะคะ เดินรอบมหาปราสาท อันนี้เป็นพุทธคยานะคะ อินเดียชอบมากเลยที่เป็นยอดฉัตรข้างบนเนี่ยนะคะ ไม่ต้องอะไรเยอะนะคะ เป็นชั้นๆๆๆขึ้นไป ไม่ต้องมีเหลี่ยม ไม่ต้องมีลวดลายอะไรมาก เป็นแบบนี้นะสวยนะคะ อาจารย์ชอบนะคะ เราก็ทำให้เราได้เห็นศิลปะแบบอินเดียนะคะ มาด้วย อันนี้มีชาวลาวนะคะ จากประเทศลาวมาเที่ยวด้วย บุญทรง บุญทรง เนี่ยชาวลาวมาเที่ยวเยอะแยะเลย